สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ มาดูการ์ตูนเซียไทยรัฐวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ โอ้โหเขียนได้แรงทีเดียวนะครับ เป็นภาพของ คุณมีชัย ฤชุพันธ์ กับคุณวิษณุ เครืองามนะครับ เขียน บอกว่ามหัศจรรย์แห่งลิ้น อภิมหาเนติบริกร ก็มีภาพพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ นายก แปด ปีนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ แล้วก็ คุณวิษเนติบริกรหนึ่งทางซ้ายมือนะครับ มีชัย ฤชุพันธ์นะครับรับใช้เผด็จการรับใช้เผด็จการ โอมลึกกุกุยนะครับ อันนี้เป็นเป็นเชือกใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิไม่ได้เป็นเชือกดิครับมีลิ้น แล้วก็ด้านบนมุมขวาอยากอยู่ต่อ ขอตายคาเก้าอี้นะครับ แล้วก็เนติบริกรสองก็วิษณุ เครืองามนะครับ หลักนิติรัฐนิติธรรมก็วางไว้กับพื้นเลย ฉีกออกไปเลยนะนิติรัฐนิติธรรมนะครับ ทำกฎหมายวิปริตด้วยทำกฎหมายวิปริต หน้าไม่อายนะ ขี้ข้าของเผด็จการครับเสียไทยรัฐจัดเต็มมากเลยนะครับ ก็ไม่ได้บอกชื่อว่าเป็นใครนะแต่ถ้าเห็น สองคนนี้รู้ได้เลยนะครับ มีชัย ฤชุพันธ์กับ วิษณุ เครืองามครับ เนติบริกรหนึ่งเนติบริกรสอง ขอบคุณเซียไทยรัฐนะครับขอบคุณรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ